ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของท่านพญาพรหมกันต่อนะครับ อันบทที่สามนี่ก็ได้ไปหกตอนนะครับวันนี้มาถึงตอนที่เจ็ดนะครับ โทษทีบทที่สามนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่าเรื่อง ที่เก่าที่หลังนะครับอืม เล่าเรื่องอัน ที่ว่าอันตอนเอออัน ไป ไป <laughs> ไปอันเก็บเงินแล้วก็ปั๊บปั๊บปีกมาแล้วก็นางจมมันหนีอ่ะนะมามันก็ว่าโอ้ก็ ก็ โอ้เรื่องเก่าไปเรื่อยๆนะมามาสืบสืบเรื่องที่เก่าไปเรื่อยๆนะครับครับ ครับพอเราไปกอยต่อนะครับ ครับอ่าโอ้เดี๋ยว เรียกไปก่อนเออมันผิดทางเทคนิคหน่อย <laughs> โอเคนะครับ ครับเรามาไปต่อนะครับก่อนเราจะเดินเข้าต่อ เราไปดูลักษณะของการเขียนค่าวของป้นให้ก่อนนะครับเห็นไหม อ่านค่าวอัน ของท่านปัญญาพรหมนั้นท่านก็เป็น อ่าเปิ้นก็เอาฉันทลักษณ์ละหลักการมาจากค่าวหงหินนะครับเห็นไหมอ่าก็คือหลักการเตียวก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาดหลังบาดหน้าเห็นไหมมันจะทำให้ วรรคที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่ง เห็นไหมและวรรคที่สาม เป็นสามกำ <laughs> เป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหม ถ้าสมมติว่าอัน อธิบายความชัดประกาศอนุโลมให้เป็นสี่กำได้ไหมอย่างเงี้ยไหมอ่า มันก็คล้ายๆก่อนแปดตลาดในภาคกลางแล้วครับเห็นไหม อ่าเปิ้นบอกว่าบาทนั้นมันมีแปดกำเออถ้าอธิบายความชัดก็อนุโลมให้เป็นเก้าได้เออเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ ครับเรามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหมอ่าอัน ค่าวพญาพรหมเพิ่นก็เอาอันฉันทลักษณ์มาจากค่าวหงหินนั่นแล้วก็เห็นไหม เพิ่นจะเขียนเป็นบทบทบทนะบทน้อยๆนะครับมันก็มีหนึ่งบทมันมีสามบาทนะครับเห็นไหมบาท บาทหนึ่งบาทสองบาทสาม <coughs> โทษที อันนั้นมันเป็นบาทสามที่มันเหลือจาก อันเอ่อ อันตอนก่อนๆเรามันยุบลงบาทมันหายไปทีละบาทละบาทแล้วไง <laughs> โอเคนะครับมันมันหายไปก็โอเคแล้ว อันก็อันนี้อัน บาทหนึ่งบาทสองบาทสามใช่ไหมโอเคแล้วครับอันนั้นเป็นบาทบาทสามที่มัน ค้างมานะครับเอาละ เอาวันนี้เรามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหม อันค่าวปกติแล้วมันมีเรื่องบทมีสามบาทหนึ่งบาทมันมีสี่วรรคนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่เห็นไหม อ่ามันมีสี่วรรคกำใต้วรรคน่ะลงใต้วรรคน่ะกำหนดเสียงไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> ไปเขียนกันไปเลยไปได้นะครับเออเพิ่นกำหนดมานั่นค่าวหงหินแล้วนะครับเห็นไหม ครับเรามาเรามาเริ่มเลยครับวันนี้เราจะมาเริ่มอันบาทที่สามใช่ไหมอ่าอันบาทที่สาม วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามมันบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออกินเออเป็นเสียงจัตวาครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สองลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองเศร้าอ่าเศร้านะครับ เสียงโทพิเศษโทเมือง อันวรรคที่สามในลงด้วยเสียงสามัญครับเอาเอานะครับเห็นไหม อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้ห้อยเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับอืม อ่าได้ไปหนึ่งบาทเลยไหมอันนี้บาทที่สาม อันนี้คือฉันทลักษณ์แล้วนะครับสีชมพูที่หมายมือเนี่ย อ่านต่อไปบาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งอ่า ท้ายวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งมันก็เหมือนเหมือนเดียวกับไอ้ วรรคที่หนึ่งบาทที่สามนะอันเดียวกันเพิ่งได้สองเสียงนะครับ ก็คือเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้นะครับเออก็ปันเออยื่นปันเออเป็นเสียงจัตวาครับ โอเคนะครับ อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงตีครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้น้อยเออน้อยเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สามได้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองถ้อยถ้อยนะครับ อันเนี้ยมันมันเป็นของ โทพิเศษโทเมืองนี่มันเป็นของ สำเนียงของไตยวนนะครับเออบอกว่า ไตยวนเจียงแสนไตยวนเจียงใหม่นะครับอ่าไตยวนสีคิ้วไตยวน อ่าเสาให้สระบุรีไตยวนคูบัวราชบุรีพวกนะครับอ่าเหมือนกันหมดนะครับอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงอันสามัญครับเติงอ่าเติงนะครับ อ่า ได้อะไรมา ได้ไปสองบาทแล้ว อันต่อไปเป็นบาทที่สองนะครับอันนี้บาทก้อมเข้าก้อมนะครับเห็นไหมอ่า อัน วรรคที่หนึ่งเห็นไหมวรรคที่หนึ่งของบาทก้อมเข้าก้อมเนี่ยเพิ่นบอกว่าลงด้วยเสียงตี อ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้วนเออวนเป็นเสียงตีสั้นครับตีสั้นตีตายวนวนอ่าวน อันวรรคที่อัน สองลงด้วยเสียงจัตวาครับเขิงเขิงอ่าคางเขิงนะครับ กลางเขิงเรียกคางเขิง อันวรรคที่สามในลงด้วยเสียงสามัญครับเซิงเซิงนะครับเซิงโอเคนะครับ วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงอัน โทพิเศษโทเมืองป้อง มุยป้องป้องมันเป็นเนี่ยโทพิเศษโทเมือง มันมีเสน่ห์นะครับ โอเคครับอ่าเอาละได้ไปสามบาทแล้วเรามาดูบาทที่สามนี่มันตวงนะ ได้วรรคที่หนึ่งอ่าของบาทที่สามอ่าลงในเสียงสามัญหรือจัตวาอ่าต่อเนี่ยโอเคแล้วครับ ต่อนะครับต่อเสียงสามัญนะครับ วรรคตี้สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองย่องย่องนะครับย่อง โอเคนะครับวรรคที่สามลงด้วยเสียง สามัญครับเติงเติงเห็นไหมอ่า อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงอันอ่าเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้วนอ่าวนเป็นเสียงตีสั้นครับ วนนะครับวน โอเคนะครับอ่าได้แล้วได้แล้วเนี่ยอันนี้คือ ฉันทลักษณ์แล้วครับเห็นไหมเนี่ยฉันทลักษณ์ อ่าข้าวอัน อืม สำลักข้าวหงหินข้าวพญาพรหมอย่างอีโมนะครับเห็นไหมป่นป่นลงเสียงอย่างอีนะครับ แต่เสียงอันที่ชมพูที่หมายหมายว่านี่มันเป็นเสียงของอันสำเนียงไตยวน ไตยวนนะครับสำเนียงไตยวนนะ <laughs> ท่านจะไปเอาเสียงไตลือมาปนนะครับ <laughs> มันไม่ได้ก็มันปนได้เอามาไล่แล้วกันมาเอามาไล่ก้อยอันเนี้ย มันปนมาได้พ่อเฮลี่มันนี่นี่นี่ เอาเริ่มเลยนะเนี่ยอันนี้ไม่กินน่ะเสียงจัตวาเนี่ยนะครับ อ่าของไตยวนนะครับเห็นไหม <laughs> ไตลือกับไตยองปนกินอ่ากิน <laughs> เหมือนกับใส่ไม่โทไม่ตีมันนะครับกินอ่ากินกิน <laughs> เห็นไหมเออมันมาเหมือนกันนะครับเห็นไหมอันเนี้ย อันนี้เราอันอันเสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ยอันไต ไตยวนบนเศร้านะครับอ่าเห็นไหมเศร้าเสียงโทพิเศษมันจะสูงกว่าโทปกติไปครึ่งเสียงนะครับ ภาษาไทยเพิ่นออกเศร้านะครับเศร้าเห็นไหมเศร้ามันเสียงโทปกติก็ อัน ไตยวนบนเศร้า <laughs> มันเศร้าก็แบบน้อยไหม อ่า อัน อ่าอันอันเสียงเนี้ยอันนั้นอ่าเสียงเนี้ยอันอันไตลือกับไตยองป้นป้นเศร้านะครับป้นออกเสียงเองนะเศร้าไอ้เนื้อเนี่ย เนื้อเสียงตีอ่ะไตยอนเสียงตีนะไทยก็เสียงตีมา แต่ไตลือกับไตยองป้นออกเสียงโทปกตินะครับโทนะเป็นเนื้อนะครับเนื้อ เนื้อเสาเนื้อเสา <laughs> เนื้อเสา <laughs> เนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า อ่าอันเนี้ยห้อยห้อยใช่ไหม ห้อยนี่เสียงตีครับเห็นไหมอ่าห้อยเสียงตีแต่ อันไตลือกับไตยองป้นห้อยนะครับห้อย <laughs> ห้อย ห้อย นายห้อยนายห้อยห้อยนะก็ห้อย อันห่วงนี่เป็นอันเสียงเอกเห็นไหม <laughs> ไตยวนป้นออกเสียงจัตวาเป็นห่วงห้อยห่วงห้อย <laughs> อันนี้เนี่ยเนี่ยมันมันมาตรงกันเนี่ยนะครับ <laughs> เอาละละบ่ต้องไปอู้นักละเอาแค่นี้พอเนี่ย ยกตัวอย่างให้ตัวอี้ก็พอแล้วก็จะไปเอาเสียงของไตลือไตยองมาปน <laughs> โอเคนะครับอันนี้คือฉันทลักษณ์ของไตยวนนะครับ เอาต่อไปอ่าท่านฮู้ว่าก็ว่าเปิ้น ฮ้องว่าค่าวนี่มันเพราะเหตุใดสันใดแล้วครับเออครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ เปิ้นจะเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยอ่า เนี่ยห้อยเติงป้อง โวนเออนี่นี่กำที่มันอยู่ใต้บาทเนี่ย เปิ้นจะเอาไปกองกับอันนั้นใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนะก็เห็นไหมนะก็กองกันไปเรื่อยๆนะก็มันยาวก็ไปยาวมันจะเข้าก็ยาวไปเลยมันเป็นยังไงเนี่ยห้อย มากองกับน้อยจันนี่ไหม ใต้วรรคที่สองของบาทอันที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมสระอ้อยสระอ้อยเป็น โทษที มันสัมผัสสระนะครับไหม อันเนี่ยเติงนะครับเอามากองกับเขิงเนี่ยใต้วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยไหมอ่า อ่าสระเอิงสระเอิงไหนไหมอันนี้ป้องไหมมันมากองกับย่องไหมใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ย อ่าโอเคแล้วไงไหมอ่ามันก็จะกองไปเรื่อยๆเนี่ยยาวไปเลยยาวไป อันเท่าไรก็ยาวไปยาวเหมือนเชือกข้าวก็ยาวไปมาเมินเมินไปอันเปิ้นขี้คานห้องเชือกเปิ้นห้องข้าวนะครับ อันนี้คือข้าวเนี่ยครับ อ่ามันเป็นยังไงมาครับเอาละท่านโหระวังบาทเปิ้นเอาสละไปกองกันเอาทีนี้ระวังวักเป็นยังไงกันครับเออ อันระวังวักเฮามาโอ้เป็นเป็นกู้เป็นกู้ไปนะครับกู้ที่หนึ่งกับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเนี่ยมันจะสัม มันจะอันสัมผัสกันอย่างใดนะก็เห็นไหมกู้ที่สองกับวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยมันจะสัมผัสกันอย่างใดมันจะ อ่าวรรคกู้ที่สามวรรคที่สามวรรคที่สี่เนี่ยโอเคนะมันมันจะเป็นอย่างไรนะครับสัมผัสอย่างใดก็โอเคนะครับ เอาละฮะมาลูกเป็นกู้กู้ไปนะเอากู้ที่หนึ่งก่อนนะครับ อันกู้ที่หนึ่งนะวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเอาอู้ถึงอันข้าวหงหินก่อนนะครับเห็นไหมเพราะว่าข้าวหงหินเนี่ยมัน เออถือว่าเป็นอาจารย์ของท่านพญาพรหมนะครับเออ เปิ้นได้ชำระข้าวมานะตั้งแต่ต้นนะโอเคนะครับ เปิ้นได้ฮู้ได้หันจันเจิงของข้าวหงหินมานะครับ โอเคนะครับ เอาละเอาละเอาละมาวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยในข้าวหงหินนะเปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นในการอันไอสัมผัสสองสองวรรคเนี่ยเห็นไหมด้วยด้วยอันเนื้อเรื่องที่มันต่อเนื่องกันนะเห็นไหมเอาเอาเนื้อเรื่องมันหูเรื่องอะปอ มันจำเป็นจะต้องเอาสระมาก้องกันเออแต่ถ้ามันพุกสัมผัสสระกันได้เราก็ดีไปนะก็โอ้ยนะอันนี้คือข้าวหงหินนะครับ อันแต่สำหรับของท่านพญาพรหมนั้นเออเปิ้นก็ จะเน้นเห็นน้อยนะครับจะเน้น จะเน้นให้มันอันสัมผัสสระกันเห็นน้อยนะครับเออเห็นไหม อ่าก็ อืมให้มันให้มันดีนักนักกว่าอันข้าวหงหินสักน้อยเออโอเคนะครับ เอาหาหามากอยแล้วก็มา ใส่ถุงกินหิมพุทธเออไอ้กินกับหิมเนี่ยมันเป็นการ เปิ้นฮ้องว่าสัมผัสแบบเลือนๆมันสระอีเหมือนกันนะ <laughs> สระอีเหมือน กินกับหิมมันสะกดด้วยตัวนอนหนูสะกดด้วยตัวมอม้าใช่ไหม <laughs> อันนี้กินกับหิมเนี่ย มันเป็นอันสระอีกู้นะครับมันเป็นการสัมผัสแบบเลือนๆนะครับอ่าบัดเดี๋ยวเขามานับถือกันแล้วนะ <laughs> ไอ้สัมผัสเลือนๆเทียมๆน่ะ กินกับหิมเนี่ยมันเป็นโบราณเปิ้นใจกันสัมผัสกันอยู่นะครับ <laughs> กินหิมเออหิมพุทธใช่ไหมโอเคนะครับ อันต่อไป จักยื่นปั่นฮือกา <laughs> ปั่นฮือกา <laughs> อันนี้อันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องอะมันอู้เป็นเนื้อเรื่องเลยนะไงแม่ปั่นฮือกาพี่น้อยฮะโอเคได้ไหม อันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องที่มันต่อเนื่องกันเลยนะไงแม่เนี่ยเป็นอันแบบที่อันแบบของข้าวหงหินนะไงแม่อันต่อไปล่ะ จักฮีบวนสืบเส้นเออวนสืบเส้นเห็นไหมอ่าอันนี้ก็เป็นกำมูที่มันต่อเนื่องกันเหมือนกันใช่ไหม <laughs> เนี่ย เป็นแบบข้าวหงหินนะก็เห็นไหมโอ้มันแบบข้าวหงหินเลยมันต้องเอาเอาสระโอนสระโอนมาใส่เลยมันเนี่ยโอเคได้ไหมอันนี้ต่อไปนะครับ สีมือต่อเออบยออวดย่องเออบยออันนี้มันต่อกันยอเนี่ยสัมผัสสระกันได้ไหมมันยอ โอเคนะครับมาสรุปแล้วก็ การสัมผัสสระก็มีอยู่อันอันอันนี้หนึ่งที่นะครับเห็นไหมสองที่สองที่ก็แล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นการสัมผัสแบบเลือนๆก็ถือว่าเป็นการสัมผัสสระเหมือนกันใช่ไหม ก็อันนี้เป็นสอง สองกู้นี่มันเป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องโอเคก็ประมาณห้าสิบห้าสิบโอเคนะครับอ่า อ่าต่อไป อ่านวรรคที่สองหรือวรรคที่สามนะครับอ่านวรรคที่สองหรือวรรคที่สามอ่า เอามาอู้ถึงอ่านบาทที่สามนี่ก่อนนะวรรคที่สองวรรคที่สามนะครับปกติแล้ววรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ย จะต้องทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวนะครับเจ็ดตัวเตียว อันวรรคที่สามนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลียวนะครับแม่ก็อันพอดีมันเป็นสี่กำ <laughs> โอเคนะ อันตากำใต้ของอันอันบาทวรรคที่สามเนี่ยเห็นไหมจะต้องเหลียวไปหาใต้วรรคที่สองเนี่ยเห็นไหม <laughs> แบบสระเออมาอ่าเห็นไหมแบบสระเปิ้นเน้นแบบสระแต่ อันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่ที่สามและบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นยกเว้นนะครับยกเว้นให้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องได้ก็คืออัน เอาเหลียวแบบสระอื่นๆได้นะเออเห็นไหมโอเคนะครับอันนี้พอดีมันได้พอดีก็เอาเหลียวมาหาเศร้า <laughs> โอเคนะครับอ่าอันนี้อันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนี่เราก็ถ้อยเออเหลียวมาหาน้อยเออพอดีมันเหลียวแบบสระได้ก็ดีนะครับเห็นไหม อ่าหรือว่ามันไม่ได้ก็เอาเป็นสระอื่นๆก็ได้นะครับเห็นไหมแต่ต้องถูกฉันทลักษณ์ของมันเลย <laughs> อันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนี่ต้องเป็นเสียงโทพิเศษตัวเมืองเออใต้วรรคที่สามของบาทที่สามนี่มันจะต้องเป็นเสียงสมันเอออย่างมันจะต้องเป็นอย่างนั้นครับ อันต่อไปนะครับต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมข้าวก้อมนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้สามตัวเร็วนะครับเห็นไหมอ่าวรรคที่สามนี่จะต้องทำทำหน้าที่เป็นสามตัวเร็วก็คือกำใต้ของวรรคที่สามเนี่ย จะต้องทำหน้าที่เหลียวไปหาใต้วรรคที่สองแบบสระนะครับเน้นนะเน้นเน้นนะเน้นแบบสระนะครับเน้นแบบสระ อ่า ก็เน้นนะครับไม่ได้บังคับนะครับอ่ามันมีข้อยกเว้นอยู่ว่านะครับเห็นไหม อันอันอันไอ้ไอ้เซิงเนี่ยเซิงเนี่ยนะแค่เว้นว่าว่าถ้ามันเซิงเนี่ยมันเป็นเสียงอื่นๆเนี่ยเออเอาแล้ว เป็นเสริงเออเป็นเซิงเป็นเซิงเอออะไรเนี่ยเนี่ยมันมันจะต้องเอาเสริงเซิงเซิงไปไว้ตรงหน้าเวลาแต่งให้มันเป็นหัวเฮยโยงเห็นนะครับเห็นไหม อันที่ผ่านผ่านมาก็หันกันอยู่หลายนะครับอ่าหัวเฮยโยงนะครับท่านก็ไปพื้นพื้นดูนะครับเห็นไหมอ่า โอเคนะครับ อ่าต่อไปอ่าอันนี้อันนี้อันนี้วรรคที่สามอันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยไหมอันเติง เหลียวมาหาย่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหมอันนี้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องนะไหม เอาเนื้อเรื่องเป็นไงบ่ไม่ใช่เอาสระมาสระอองสระอองใช่ไหมอันบนบ่เอาเหลียวมาหาเศร้าได้ไหมอันนี้เติงเหลียวมาหาย่องเนี่ยโอเคนะเอาละต่อไป วรรคที่สามและวรรคที่สี่ อ่าของบาทที่หนึ่งนะครับและบาทที่สามนะครับบาทที่หนึ่งบาทที่สาม อันเมื่อร้อยปีที่แล้วสมัยโฮงพิมพ์ผู้เลี้ยงเมืองใจนั่นนะครับเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเปิ้นถือว่าอัน ไอ้สองตัวหลังเนี่ยสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าได้ไหมด้วยสระอ่า หรือด้วยอักษรเออโอเคนะครับเห็นไหมวันนี้มันบ่มีสักกู้ บ่มีสัมผัสอันอย่างสักที่ก็ ก็บอกเขาหูเลยว่าอันเออเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเนอะเปิ้นจะพิมพ์ติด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 กันเนอะเออโอเคนะครับ ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคนะครับวรรคใต้ของบาทที่สามและบาทที่หนึ่งเนี่ยเออมันก็จะทำให้แต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคเหมือนที่เราหันปัจจุบันนี้นะครับ เหตุผลก็คืออันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วก็คือเสียงสามัญนะครับ <laughs> อันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนี่นี่นี่เปิ้นมีเสียงฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วก็คือเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับเห็นไหมเนี่ยนะมันเป็นยังไงมาโอเคนะครับ <laughs> ท่านคงเข้าใจนะครับ อ่าเหตุผลมันคืออย่างนี้นะครับไหม อันต่อไปแล้วก็วรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมนี่แหละครับไหมอ่าบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ย อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนั้นอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองตั้งหน้าเนี่ยเห็นไหมก็ เมื่อสัมผัสแบบสระก็ได้เออเมื่อสัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้ก็ มันได้สัมผัสสระได้ก็เอาเห็นไหมถ้ามันไม่ได้ก็บ่เป็นหยังก็อย่างเงี้ยเห็นไหมก็ โยนโยนกันไปนะโอเคนะครับ <laughs> เอาละเอาละท่านหันแล้วนะครับเห็นไหมสัมผัสนอกสัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเออเห็นไหมเออยังมีแถมน้อยเออยังมีแถมน้อย <laughs> นี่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 กำ วรรคที่สี่วรรคที่สี่ของอัน วรรคที่สี่สองกำวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ย อันของพญาพรหมเนี่ยมันจะมีอันอันสองรูปแบบเท่านั้นนะครับก็คือสามัญจำสามัญสามัญนะครับและก็จัตวาสามัญเห็นไหมไอ้จ่าเติงนี่มันเป็นเสียง อันจัตวาสามัญนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่าท่านท่านสังเกตให้ดีนะครับเออไปดูไปเปิดอันกอยค่าวพญาพรหมสี่บทมัน ไผที่อ้างเป็นอันลูกศิษย์พญาพรหมเวลาเขียนค่าวก็ เฮ้อมันเฮ้อมันมีกลิ่นอายของท่านพญาพรหมกลิ่นค่าวพญาพรหมพ่องเด้อติดไปพ่องนะไม่ใช่อ้างมาได้นะแต่ลูกศิษย์พญาพรหมไม่ยอม โอเคนะครับเอาละ ท่านโหแล้วนะสัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเอออัน อธิบายไปหมดแล้วสัมผัสนอกสัมผัสในใช่ไหมแต่ก็ยังว่านะอัน อันพญาพรหมก็ยังมาลืมอันอันหลักการของอันค่าวหงหินนะครับ เพื่อจะเน้นเนี่ยสามสี่อย่างก่อนนะครับเออเน้นเพื่อให้ค่าวมันมื่นมันลื่นไหลนะเวลาจ้อยก็ จ้อยไป เวลาอ่านก็อ่านไป มันมื่นลื่นปากนะมื่นลื่นปาก โอเคนะครับ อ่าเปิ้นอันที่อันที่เปิ้นจะอัน ทำอันเน้นนะเน้นนะมันมีสี่อย่างก็คือเน้น อ่าอันแรกก็คือเน้นอันเน้น เน้นเอกทรงนะครับอ่าเน้นเอกทรง อ่าเอกทรงก็คืออัน อ่าเปิ้นหันอันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้นะเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้ตีเนี่ยโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้ เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นักๆนะครับเอกทรง เอกทรง มันจะทำให้มันมืดเลื่อนไหลนะครับเอกทรงไอ้ก่อนนะเห็นไหมเสียงตีกับเสียงโทพิเศษนะอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับอ่าก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับเออเห็นไหมไม่เอกเสียงโทนะยังไม่เอกเสียงเอกหูห่วงนะนะอันนี้ไม่เอกเสียงไม่เอกเสียงโทเงื่อนนะเงื่อนนะไม่เอกเสียงโทนะ แล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงเอกแล้วก็อันสืบเสียงเอกใช่ไหมสืบนะ อัน แล้วก็เสียงโทเสียงเทเสียงโทก็ฮีบเนี่ยฮีบนะฮีบเป็นเสียงโทมาอ่าเนี่ยเนี่ยอันสี่เสียงเนี่ย เปิ้นจะเน้นเอาไปส่งส่งไอ้เสียงตีให้ก่อนแล้วก็มันจะม่วนนะครับเห็นไหมอ่า อัน พยายามใส่ให้นักนักเออถ้า อ่าถ้ามันบ่ได้ใส่บ่ได้ก็บอกเป็นหยังครับมันเป็นหยังเออก็เว้นไปพ่องเอออย่างอ่ะพยายามใส่มันนักๆแล้วมันจะม่วนครับมันจะม่วนโอเคนะครับ อ่ากระเดียวเขาไปไล่ก่อยเอกส่ง อันต่อไปก็คืออันอ่าที่เปิ้นจะเน้นนั่นน่ะ อันเปิ้นจะเน้นอักษรที่มันอักษรเดียวกันนะติดกันสองตัวนะก็มาอย่างนี้อย่าง อ่าเนี่ยอักษรเดียวกันนะสืบเส้นสืบเส้นนะอันนี้ก็ได้นะครับแม่ห่วงกับห้อยเนี่ย ถือว่าเป็นอันอันอักษรเดียวกันนะครับห่วงกับห้อยเป็นหอหอนะครับไอ้ห้อยนี่มันเป็นอักษรต่ำนะครับอันห่วงนี่เป็นอักษรสูงด้วยไหมเนี่ยมัน อันล้านนามันถือว่าเป็นอันอักษรตัวเดียวกันนะครับเห็นไหม อ่าเป็นเป็นหะกับหะนะครับหะกับหะโอเคนะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปนะก็เปิ้นที่เปิ้นจะเน้นน่ะเน้นมันอันอันใส่อัน อ่าสระ สองตัวที่มันติดกันนะก็ไหมอันสระเดียวกันไหมอย่างเนี้ย แปงแซงเนี่ยแปงก็แซงใช่ไหม สระเอสระเอนะเห็นไหมอ่าหรือจะอ่านได้ก็ได้ก็เน้นพยายามใส่ให้มันนักๆแล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ แล้วก็อันที่สามนั่นกำซ้ำม่วนนะครับเออเห็นไหมของท่านมายาพรหมเนี่ยมันพยายามมันมันบ่ใส่เตี้ยวนะก็เห็นไหมเนี่ยมันมันเอาไปเจาะพอแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมไอ้สมเห็นไหมสมปากแล้วก็สมใจเนี่ยสมปากสมใจนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงกำซ้ำม่วนมันห้องว่าซ้ำม่วนนะ เห็นไหม สมปากสมใจอ่าเนี่ยกำซ้ำม่วนนะเห็นไหมมันเป็นยังไงมันม่วนนะ ใส่ในข้าวแล้วมันม่วนนะครับมันสมเนี่ยมันซ้ำแต่มันม่วนนะสมปากสมใจอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือกำซ้ำม่วนนะครับเอาละต่อไปทำมาไล่ก่อนเรา ธงไส้กิน ธงไส้กิน อ่าหิมปุดเออ เนื้อเศร้า เศร้าเนี่ยมันเสียงโทพิเศษใช่ไหม อ่ามันมามีอันนี้มันมามีอันหิมก็เสียงสามัญเนี่ยปุดเสียงจันมา มันมามีเอกทรงครับเศร้าเนี่ยมาพวกเอาเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยอันเนื้อเนี่ยมันเป็นอันเสียงตีก็เห็นไหมอ่า อันเอามากู้เศร้าเนี่ยเนื้อเศร้า หรืออันเสียงอัน อ่าโทพิเศษคู่ก็ก็ได้นะก็ไอ้มามาเอามาส่งเอามาถูไทยกันมาถูไทยไม่ใช่ส่ง เอามาถูไทยมันก็อันอนุโลมให้มันส่งได้เหมือนอันเอกส่งนะเนื้อเศร้า โอเคนะครับ ก็ยิบหัวเอาอ่า ห่วงห้อยห้อยนี่มันเป็นอันเสียงตีนะครับเห็นไหมเนี่ยห้อยไอ้ห่วงนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมห่วงส่งห้อยเห็นไหมห่วงส่งห้อยแถมบ่ป้อมันเป็นอันหอกับหอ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 เนี่ยมันอันอักษรเดียวกันนะครับถือว่าเป็นอักษรเดียวกันห่วงห้อยนะครับโอเคนะครับ จักยื่นปั่น ฮือกาปี้น้อยปี้น้อยน้อยมันเสียงตีไหมอันปี้นี่นี่นี่ปี้ไม่เยาะนะครับไม่เยาะไม่เอกนะครับนะไม่เอกเสียงโทนะครับเนี่ยปี้น้อยส่งปี้ส่งน้อยนะครับเห็นไหม ไข่เงื่อนถ้อยถ้อยนี่มันเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะครับเห็นไหมไอ้เงื่อนนี่มัน อ่าปี้เงื่อนปี้เงื่อนเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทอ่าโอเคนะ ปี้เงื่อนปี้เงื่อนเห็นไหมอ่าเสียงโทเงื่อนทรงถ้อยนะครับแล้วก็ลงด้วยจ่าเติงนะครับ ลงด้วยอัน จัตวาสามัญนะครับเห็นไหมเนี่ยเปิ้นอันของท่านพญาพรหมเปิ้นจะมีจัตวาสามัญหรือสามัญสามัญเต้านั้นนะครับอ่าแต่อันสองกำใต้อันของบาทที่หนึ่งเนี่ย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ จักหีบบนหีบบนเห็นไหมอ่าหีบนี่มันเป็นอัน นี่นี่หีบหีบมันเป็นเสียงเสียงโทนะครับเห็นไหมเสียงโทก็คือเอกทรงนะครับเห็นไหม ฮีบวนวนเสียงเสียงตีไหมวนเสียงตีฮีบวน หีบส่งวนนะครับแล้วก็สืบเส้น สืบเส้นมันเป็นอันสืบนี่มันเป็นอันอ่า เสียงเองนะครับเห็นไหมส่งเส้นแม้กับเส้นมันอยู่ อยู่ทางทางหน้าไปไหมพวกยังลู่เอาสืบสืบอันส่งอยู่เห็นไหม ส่งมันอยู่ไหนไม่ได้ว่าพยายามส่งว่าละไหมพยายามส่งนั่นนะก็สืบส่งเส้น แถมมาป้อมเป็นอันสอสอ สอสอ อักษรกู้นะ กลางเขิงเห็นไหม แปลงแซงแปลงกับแซงเนี่ยมันมันสระเอสระเอสระสระสระเอ็งสระเอ็งเห็นไหมสระเอถึงกู้ แปลงแซงสระกู้นะครับ แล้วก็แซงเซิงมันเป็นอันซอซอนะซอซอเห็นไหมซอซอ อักษรกู้เห็นไหมอ่าไก่ไก่เหลือง มุ้ยป้องไก่เหลืองมุ้ยป้องป้องนี่มันนะมุ้ยมุ้ยนี่มัน มุ้ยนี่เป็นไม้เอกเสียงโทนะครับไม้เอกเสียงโทนะครับไม้เอกเป็นเอกทรงนะเอกทรงทรงป้องเห็นไหมอ่าเสียงโทไม้เอกเสียงโททรงป้องเห็นไหมโอเคนะครับเอาละ เอาละเอาแค่นี้ก็พอเนาะอ่า อัน เอามาเล่าข้าวพญาพรหมต่อนะครับ อ่าครับขอจิ้มน้ำก่อนนะครับ ครับหลังจากขึ้นไป นั่งอยู่พัก ยังเฮินหญ้าสิงก็จมไปเนาะ <laughs> อู้ไป อู้ขี้เก่าขี้หลังไปจมไปนะก็อ่า ธงไส้กิน <laughs> ธงเดียว เอาห้อยปะบ่าไปนะหิมหิมปุด <laughs> ให้ครอบมันนะครอบธงนะหิมปุดเนื้อเศร้า <laughs> สีมันก็เศร้าแตกละ <laughs> ก็ยิบหูเอา <laughs> มันจะปุดแล้วก็ยิบหู <laughs> มัดมัดไป ห่วงห้อยเออเอาห่วงมาห้อย <laughs> มันจุกยากขนาดนี้ได้ <laughs> จักยื่นปั่นเอออันฮือกาพี่น้อยเออจะเอาปั่นนึกอันมัน อันกาเปื้อนฮักละเปื้อพี่น้อยไข่เงื่อนถ้อยจ่าตึง <laughs> จักฮีบโบนเออเนี่ยเนี่ยอันที่อันสั่งให้ต่อผ้าไว้จักฮีบโบน <laughs> สืบเส้นกลางเขิน <laughs> เห็นไหมอ่าแปลงแซงเซิงเออไก่เหลืองมุ้ยป้องเออไก่นี่มันจะลายนะ <laughs> มันสีเหลืองนะไก่เหลืองนะเห็นไหมเพื่อเอามันย้อมผ้านะครับ สี่มือต่อ ปอยออวดย่อง <laughs> สี่มือต่อก็มันก็ได้ปอปอได้อวดพ่องสองวันเติงเออสืบโบนสองวันก็เสร็จแล้วเห็นไหม <laughs> จันในหลองไอ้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 ในก็อัน หลองหลองก็หมายว่าอันซับซับในอ่ะซับใน <laughs> ดูงามล้ำล้นหยิบ บ่ป้นคืนเดียวอันหยิบคืนเดียวก็ได้ใส่แล้ว <laughs> เห็นไหม บ่ฮู้กำกึด <laughs> มันกำ <laughs> เปิ้นคนเฉลียวเออเฮาบ่ฮู้กำกึดเปิ้นคนเฉลียวฉลาด <laughs> จักลักย่องเตียวเออเอาลักย่องเตียวยกย้ายจากบ้านเออเห็นไหมเปิ้นจะลัก <laughs> ยกย้ายมาก่อนนะเปิ้นกึดไว้ก่อนนะ <laughs> วางแผนไว้ก่อนแล้ว ขีมาจามุสาก้าวอ้างเออ ว่าผัวเตรียมคิงสั่งไว้ <laughs> หาว่าอันผัวเตรียมคิงก็อันพญาพรหมแล้วมันสั่งไว้เราไปจะเอาใส่แล้ว <laughs> ลักแต่เติงตัว <laughs> ลักแต่เติงตัวไหมที่แท้ที่แท้นั่นน่ะตัวลักแต่นะ <laughs> ที่แท้ตัวเองนั่นน่ะต่อดังไว้ใจเออต่อเพื่อใจคนเดียวเนี่ยนะปอดังไว้ใจหมายใส่ผ้าขัวไป <laughs> หมายที่เอาใส่ผ้าไปตัวเองเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่จะต่อไว้เฮาโลยอ่ะพญาพรหมมันรู้นะหลอนยังกึด <laughs> สมปากสมใจ เมื่อตัวจักไป ลั่งฝากไว้ฮื้อเออก็ อันก็ยังกึดอยู่นะ <laughs> ว่าเอ๊ะถ้ามัน ถ้ามันจะไปมันมันน่าจะฝากเสื้ออัน อันผ้าที่มันต่อไปฮื้อเนี่ยมันฝากไว้เฮาพ่องนะโอ้มันเอาไปหมด <laughs> เนี่ยมันเปลี่ยนเนี่ยอันนะอัน อันพญาพรหมมันเล่าขี้เก่าขี้หลังไว้โอ้กึดอยู่เนาะ อันฮื้อหยิบผ้าไว้เออ <laughs> อัน โอ้ ต่อเสร็จก็ไปตัวแล้วบังฝากเฮาด้วยเออมันเป็นไงมันแค้นขนาดเนาะ <laughs> ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ